คือตอนนี้ค่ะเด็กเด็กๆรุ่นใหม่อะค่ะเข้ามาสนใจในอาชีพนายหน้ามากขึ้นมากกว่าตอนที่สมัยพี่อ้อมมาเริ่มทำงานใหม่ๆตอนที่มาเริ่มทำงานใหม่ๆส่วนใหญ่คนก็จะต้องมีอายุแบบสามสิบสี่สิบแล้วถึงจะอยากมาทำอาชีพนายหน้าตอนนี้มันเหมือนเทรนด์มันเริ่มเปลี่ยนสำหรับเอ่อเด็กที่อายุแบบยี่สิบกว่าอย่างทอมมี่เองหรือว่าอย่างน้องรุ่นใหม่คนอื่นที่เข้ามาอายุจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆค่ะนั่นหมายความว่าคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นจากโมเดลธุรกิจที่มีคนน่ะเคยทำไว้แล้วก็เขียนแผนเขียนรูทเพื่อให้แบบสำเร็จได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กอายุน้อยร้อยล้านน่ะกันเยอะมากขึ้นที่หลินเห็นในทางโทรทัศน์หรือว่าทางสื่อออนไลน์ต่างๆก็ดีว่าอายุน้อยร้อยล้านก็คือมันเป็นเรื่องจริงสำหรับคนที่เข้ามาก่อนก็คือสำเร็จก่อนถ้าใครเข้ามาช้าก็อาจจะอย่างเป็นอย่างที่คุณจิมมี่บอกว่าโอเคอาจจะแบบมีกำไรแล้วเนอะน้องทอมมี่นี่เข้ามาตอนอายุยี่สิบกว่าถ้าเขายังยืนหยัดในอาชีพนี้แล้วก็ไม่ล้มเลิกเนี่ยคิดว่าเขาอ่ะจะเป็นคนที่สามารถสืบต่อเจตนารมณ์จากคุณอดิศักดิ์ได้เลยคือเราอยากให้นายหน้าแบบอาชีพอาชีพนายหน้าเนี่ยมันเป็นอาชีพที่แบบเอ่อสุจริตแล้วก็ทำเป็นมืออาชีพแล้วสามารถส่งต่อกันได้รุ่นต่อรุ่นอย่างเงี้ยแหละเราไม่อยากให้ความรู้ที่เราสั่งสมมาแล้วแบบเป็นความรู้ที่เอ่อสามารถแนะนำคนอื่นได้จริงๆอย่างเงี้ยให้ให้ยังคงอยู่ในประเทศไทยโดยการแบบส่งต่อรุ่นต่อรุ่นส่งต่อรุ่นอย่างพี่อ้อส่งต่อน้องหลินน้องเนี้ยน้องหลินก็ส่งต่อเอ่อรุ่นต่อไปแล้วอย่างทอมมี่เขาก็จะเริ่มส่งต่อส่งต่อไปเรื่อยๆซึ่งอายุอ่ะไม่พี่พี่อ้อคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ข้อจำกัดหรือว่ากำแพงในการสื่อสารอีกต่อไปเพราะอย่างพี่กับทอมมี่อายุห่างกันเยอะแต่ว่าก็ไม่รู้สึกว่ามีช่องว่างอะไรถ้าเกิดว่าแบบทุกคนน่ะตั้งใจอ่ะจะทำอาชีพนี้แล้วอ่ะเชื่อว่ามันไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค นอกจากว่าเราจะไม่อยากทำมันหรือว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่อย่างทอมมี่เนี่ยพี่พี่เห็นความตั้งใจของน้องเยอะมากไม่รู้จักทำเลอ่ะหลินคิดดู <laughs> น้องน้องอยู่ลาดพร้าวแต่มาทำงานฝั่งธนไม่รู้จักว่าเส้นทางอยู่ตรงไหนขับรถไม่เป็นที่อยู่ไม่ได้อยู่ตรงนี้คือน้องทำทุกอย่างอ่ะคือแบบย้ายจากลาดพร้าวอ่ะมาอยู่หอที่พระรามสองอ่ะขับรถไม่เป็นก็ไปเรียนหัดขับรถเนี่ยเนี่ยได้ใบขับขี่แล้วน้องมาแอบกระซิบพี่เพิ่งว่าได้ใบขับขี่วันที่สิบสามสิงหาที่ผ่านมาไม่มีรถก็ยืมรถจากแม่ คือไม่มีความรู้ก็หาคือคือพยายามอ่ะใช้คำว่าแบบพยายามดิ้นรนมากอ่ะถ้าพี่พี่ก็เลยคิดว่าเออถ้าคนที่มันแบบพยายามขนาดเนี้ยพี่ก็พร้อมจะผลักดันเราก็ต้องการคนที่แบบจริงจังและพยายามอย่างเงี้ยเข้ามาร่วมงานกันค่ะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็จะสื่อสารในภาษาเด็กรุ่นใหม่ได้ได้ดีกว่าเราแน่นอนแต่ถามว่าเราสื่อสารได้ไหมเราก็สื่อสารได้แต่อาจจะไม่ได้มีภาษาน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นภาษาทางการอย่างบอสอาจจะดูทางการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะสามารถสื่อสารกับผู้บริหารหรือว่าคนที่เขา พูดภาษาเดียวกันในในระดับนั้นซึ่งเดี๋ยวรุ่นรุ่นอย่างบอสก็จะเริ่มส่งต่อรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างนี้แล้วนะคะดังนั้นทีมงานเราก็เลยอยากจะรับบุคลากรที่แบบเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มาส่งต่อความรู้นะคะแล้วก็มาจอยทีมกันเป็น Family อยู่กันเป็นแบบครอบครัวอย่างเงี้ยละค่ะ